สวัสดีครับ วันนี้ พี่สุรชาติ PSR นะครับเจ้าของ เพลง เฮาคือคนอีสานบ้านเฮาอยู่ขอนแก่น แล้วก็เพลงที่กำลังมาแรง ใน YouTube ตอนนี้ก็คือ ขอแค่เฮาเข้าใจกัน นะครับคนที่ติดตามมา หลายคนที่แรกบอกว่าเพลงพี่สุรชาติฟังบ่รู้เรื่อง กูมือนี่ว่าคือม่วนแท้ว่าซั่น เปิดไปทั้งได้หูจักรู้ว่าเป็นเพลงของพี่สุรชาติ บ่คือของผู้ใด บ่ว่าสิเป็นพล็อตเรื่องทำนอง บ่เบียเลียนแบบผู้ใด เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ ที่แรกฟังบ่ม่วนดอกว่าซั่นกูมือนี่ม่วน อันนี้เพิ่นก็บอกมาเนาะบ่ได้เว้าเอาดอกเพิ่นบอกมา ผู้ใดสนใจก็พิมพ์เข้าไปครับ พี่สุรชาติ PSR ว่าซั่นใน YouTube ก็ได้ Google ก็ได้ครับ มื้อนี้มีโอกาสว่าง ฝนก็บ่ตก ก็เลยได้เข้ามาเบิ่งพา แฟนคลับ พา หมู่ในเฟซนะครับ หรือว่าท่านใน YouTube มาเบิ่ง ก็เลยพาสิมาตัดหญ้าว่าซื่อๆมื้อนี้มาตัดหญ้า นี่นะครับหก ป่านี่อยู่อำเภอลมเก่าครับ อำเภอลมเก่าเพชรบูรณ์ พี่สุรชาติจริงๆก็เป็นคนขอนแก่นนะครับ อำเภอน้ำพองมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วล่ะ เว้าแต่ลาวเว้าแต่ลาวอีสาน นี่ก็หญ้าก็ตัดเป็นบางส่วนต้องตัดไว้ครับ แล้วก็ย่างเข้ามาในป่านี่ย่างไปทัวร์บ่ได้เด้อครับ มันมาจากย่างก็ย่างไปเด้อ งูเด้อ งูเป็นตาย้านทั้งงูจงอางแถวนี้ก็บ่เป็นหน่อยครับ เห็นอยู่เรื่อย มื้อวานไปหน้าก็เห็นอยู่คาบหนึ่ง คาบงูจงอางแน่นอน นะครับคาบเท่าๆท้องดำๆนี่บ่มีพลาดครับ ยาวของว่าพุ่น สิพามาเบิ่งครับนี่ก็ตัดไปบางส่วนแล้ว อากาศก็ดีครับแถวนี้ นี่ห้องนี้นี่ ต้นฟ้าทะลายโจรก็มีได้เดือนนี่ เห็นบ่นี่ นี่มันตัดหญ้าตัดถิ่มไปหลายต้นอยู่เหลียวบ่เห็นบ่มันตั้งใจตัด นี่เหลือเท่านี้ล่ะ มีแต่คนอยากได้ ปล่อยมันไว้เดี๋ยวเอามือลกเอาได้แถวนี้ บ่ได้ใส่เครื่องตัดหญ้าครับ นี่ก็เป็นใหญ่ๆนี่มันมะขามส้ม มะเขือน้อยนี่มะขามหวาน นี่สิจักย่ำเลยสิใหญ่นี่ นี่ เลี้ยงเออเหืออยู่เนี่ย นี่กับมะขามหวานนี่ใหญ่นี่มะขามส้มครับ ปลูกไป อย่าไปคิดหยังหลายนะครับ เฮ็ดไปแล้วพอได้มีความสุขไปเนาะ เฮ็ดเอาไว้ให้ลูกให้หลาน เฒ่าแล้วล่ะ จักปีใดสิเศร้าเมื่อย หม่องนี้เป็นหลุมๆนะครับ ผมสิบอกให้ ไผบ่เคยย่างในป่า บ่เคยเห็นมีประสบการณ์นี่ ย่างในป่านี่เบิ่งเด้อครับ อันตรายแท้ๆ พวกงูมันมักอยู่ในนี่ครับ นี่เป็นร่องน้ำจ้ะ ย่างบุกเข้าไปกัด โอ้